ต้องต้องต้องทำแบบในลักษณะแบบนี้อยู่นานแค่ไหนครับอาจารย์ฮะกว่ามันจะกลับสู่สภาวะปกติ
ไม่เป็นกรดไหลย้อน
สภาพการย่อยมันเป็นเหมือนเดิม
ปกติก็มีติดต่อกันห้าครั้งนะก็ก็เห็นผลแล้วแต่แต่อย่ารักษาถึงหายนะต้องรู้ว่าของเขาหนักถึงเท่าไหร่ บางคนก็
อ๋อ
เป็นสิบปีเราก็ต้องใช้เวลาหน่อย
อ
อาจารย์เคยเจอืเคสหนักๆไหมครับที่แบบมาแล้วบอกว่ามีปัญหาแบบนี้ฮะหนักๆเลยเป็นยังไงฮะถึงขั้นไหนอาการ
ม
หนักๆก็ให้เขาหาหมอคือไปที่โรงพยาบาล
ของมัน
อาจารย์ตลกดีอ่ะ อันนี้แสดงว่าจะต้องมีกำหนดใช่ไหมคะว่าระยะเวลาแค่ไหนถึงจะแบบว่าใช้วิธี
อืม
ไม่ของของเราเวนี่ของเรายังเป็นเรียกว่าเอ่อบางบัก
การทำ
ครับ
บางเขาก็
บำบัดเห็น
ก็
อ่า
ไหม
คงยังอาการไม่หนัก
บำบัด อ่าบอกอ่
เพราะว่า
เออ
า
บางทีไม่แน่เขาก็เป็นโรคมะเร็งแล้วก็ยังเรามาทำทำไปทำมาก็จริงแจ้แล้ว
อ้าวเออเออ
อ่าอ่า
ปกติก็หนักก็ให้เข้าโรงพยาบาล
เออเออ
โรงพยาบาลไปเลยฮะ
หาหมอก็ง่ายที่สุดเลย
เอออาจารย์น่ารักมาก
อ่ะ อ่ะ
<laughs> ตรงฮะตรง
อ่ะ
ตรงมากดี
แล้วเราก็เขา
เออ
ดีดี
ลงมาก็ขึ้นมา
อาจารย์มีคำถามมานะคะแต่คุณผู้ชมทางบ้านบอกว่าโรคกรดไหลย้อนเนี่ยจะเป็นได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ฮะ จริงๆไม่แน่นะสสมัยก่อนก็ต้องอายุสามสี่สิบจึงเป็นนะแต่เวนี่ของนักเรียนบางทีก็เครียดเหมือนกันนะ
อ่า
ครับ
บางทีก็เครียดแล้วก็กินกินอาหารก็ไม่ถูกต้องเวลา
อืม
อ่า
แล้วก็ไม่ถูกต้องก็เป็นเหมือนกันนะ
อาจารย์ อืมอาจารย์กำลังจะบอกนะครับสำหรับผู้ที่ส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาฮะก็คือไม่ได้เกี่ยวกับอายุสักเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับปัจจัยความเครียดนะครับเด็กนักเรียนเดี๋ยวนี้อ่าน
ฮะ อืม
เครียดแล้วก็กิน
หนังสือก่อน
ใช่
อาหารไม่
สอบ
ใช่ใช่
ตรงเวลาด้วย
นอนน้อย
ฮะ
อ่ากินอาหารไม่ตรงเวลา
อืม
อาหารแบบเมื่อกินดึกไปอะไรเงี้ยมันไม่ย่อยแล้วไง
ไม่บางคนเข้าใจผิดว่าเอ่อโรคกระเพาะหรือกรดไหลย้อนแน่นอนเกิดจากว่าอาหารกินอาหารไม่ถูกต้อง
ไม่ย่อย
อ่าไม่ถูกต้อง
แต่จริงๆนี่เป็นอีกส่วนหนึ่ง
อ่า
อีกส่วนหนึ่งยิ่งเอ่อยิ่งทำให้ อาการนี้เกิดขึ้นที่เครียด
ความเครียด
เออ
ความเครียด
อ่า
กระตุ้นให้ได้
ตัวแปรเลย
เราเสร็จแล้วเราก็เอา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 หมูหน่อยละเอาอย่างนี้หมู
กระตุ้นให้อาการนี้เกิดมากขึ้นคือความเครียด
อู
อ่าอย่างนี้ก็ออกมา
้ ครับคือเราจะสังเกตยังไงครับอาจารย์ครับถ้าเป็นหรือไม่เป็นเนี่ยฮะมันจะ
อ๋อ
เอ
มีสีแตกต่างกันไหมฮะ
อ เพราะว่าเวนี้ยังไม่นานจริงๆต้องทำเอ่อ ติดต่อกันต้องประมาณยี่สิบนาที
ยี่สิบ
ยี่สิบนาที
ยี่สิบนาทีอะนะเขาโรคกระเพาะอะนะมีปัญหาเขาก็ออกมาทีละเม็ดทีละเม็ดเราเรียกว่ามีพิษออกมา
นาที
เป็นสีดำหรือฮะ
อ๋อ
ฮะ
ใช่ไหมฮะอาจารย์ฮะ อ๋อ
อ่ะเดี๋ยว
อันนี้ถือว่าไม่มีปัญหาเท่าไหร่
รอแป๊บนึง อย่าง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 
อันนี้ไม่มีปัญหาเท่าไหร่แต่จริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์บอกว่าต้องทำทิ้งไว้ยี่สิบนาทีถึงจะเห็น
ใช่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 แล้วเมื่อกี้เราเอาเอาอย่างนี้ง่ายๆเมื่อกี้นี้พวกห้านิ้วมือก็ถูตรงนี้ถูตรงนี้เราก็เอาตรงๆลง
นะฮะ ครับ ครับ
อันนี้เป็นแบบ
อันฮะ
สุญญากาศ
อย่างนี้ก็ง่ายกว่า
ปึ๊บอันนี้ง่ายกว่า
ง่ายกว่าแล้วจริงๆเรายังมีสองจุด
โอ้ย
อ่ะ
เป็นไรครับพี่เพชรฮะ
เปล่าค่ะเหมือนลูกมะกรูดเลย
อ่ะ ที่นี่มี ที่ที่นี่มีสองจุดอ่ะ
ครับ
อันนั้นคืออะไรคะที่สองจุดที่อาจารย์
สองสองข้าง สองจุดก็เกี่ยวกับกระเพาะเกี่ยวกับลำไส้ทำให้เขาระบบย่อยดี
อ๋อวางข้างๆสะดือนะฮะ
อ่ะ
เกี่ยวกับลำไส้แล้วก็เพาะ
อ่ะ
อืม
อ่ะ อ่าอย่างนี้ก็อันนี้อืย่างนี้ทิ้งไว้ยี่สิบนาทีแล้วก็เอาออกมาได้
อ ม
อ
ครับ
ื
ถ้าถ้าเป็นอาการกรดไหลย้อนอยู่มันจะขึ้นเป็นจุดแดง
ม
ใช่ครับใช่ครับแล้วจริงหนักนะเขาสีจริงดำ
ๆอ๋อสีดำ
เฮ้ย
อ่าสีดำดำแล้วนะไม่มีปัญหาก็สีชมพูสีชมพูอย่างเดียว
อันนี้เขาจะมี
เหมือนกับเวนี้ก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่
ความรู้สึกอะไรไหมคะผู้ป่วยเขาจะมีเจ็บเขาจะมีอะไรไหมเจ็บอะไรยังไงไหม
<laughs> มีมี
เจ็บไหมฮะ
ไม่ไม่ไม่เจ็บ
เป็นอะไรไหม ไม่มีอะไรเลยเฉยๆธรรมดา
<laughs> อ่านี่ นี่สบายสบายเลย
อ๋อนี่สบายๆนะทิ้งทิ้งไว้ประมาณ
อืม
ยี่สิบนาทีอ่าแล้วก็เอา
ยี่สิบนาที
อืม
ออกไป
อ๋อแล้วพวกไอ้รอยนี้จะหายไปไหมอาจารย์
เอ่อปกติสามสามวันก็หายถึงปกติเลยอ่า
สามวัน
อืมนะคะ
สามวันก็หายแล้วนะฮะ
ฮะ
อ่ะเดี๋ยว
นี่
ระหว่างนี้ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะ
ฮะ
นะ
ครับ
ศูนย์ธรรมชาติบำบัดของอาจารย์หยางนะคะก็ ขอเชิญคุณผู้ชมที่สนใจนะคะประชาชนทั่วไปใครก็ได้ค่ะเข้ารับการอบรมค้นหาวิธีธรรมชาติด้วยวิธีกบจำศีล
ครับ
<laughs> เป็นวิธีการลดน้ำหนักล้างพิษ
ฮะ
อืม
นะคะด้วยศาสตร์ชี่กงรุ่นที่สี่ใช่ไหมคะอาจารย์นะคะที่ศูนย์ชี่กงของอาจารย์หยางเผยเซินนะคะอยู่ที่อาคาร
ใช่
จี พี House ถนนซับนะคะแขวงสี่พระยาบางรักกรุงเทพนะคะ
ครับกบจำศีลคืออะไรฮะพี่เฟสฮะ
เออนี่
<laughs> ถามอาจารย์ดีกว่าไหม
อาจารย์ฮะ
จริงๆจริงๆคงจริงยังรู้จักอย่างนี้น้อยมากเพราะนี่เป็นวิธีของโบราณ
เอออะไรอ่ะอาจารย์
ครับ
ของศาสนาเต๋า
ยังไงอ่ะ
แต่เวนี้ก็ของคงชอบมากๆเพราะเขาเห็นว่าลดน้ำหนักใช่ไหม
เต๋า
อ๋อคนตอนนี้กำลัง
แต่
อืม
อยากจะลดน้ำหนัก
แต่ของของหลักสูตรของเราก็เรียกว่าเร็วที่สุดเร็วถึงอย่างไงสิบวันลดได้สามถึงห้ากิโล
ฮะ สิบวันลดสามถึงห้าโลนะฮะ
อ่าสามสามถึงห้ากิโลแล้วร่างกายนะกล่อง กล่องเอ่อเข้าหลักสูตรนะ
ครับ
กับหลังกว่าจบหลักสูตรนะเราสองครั้งก็มีเจาะลึกไปที่ตัว
ครับ อืม
ให้ลงพยาบาลมาเจาะลึกตัว
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อคอเลสเตอรอลทุกสิ่งทุกอย่างเขาโลกได้หมดแล้ว
เหรอ
แล้วจึงสำคัญเขาล้างพิษ
ล้างพิษ
แล้ว
อืม
ของเรา จบหลักสูตรเราเห็นหน้าตานะสดชื่นแล้วก็ หน้าตาขาวขึ้นได้เยอะเลย
อ๋อเหรอ
แต่บางบางคนนะเขาอาจจะไม่ไม่กินข้าวนะวันนี้แน่แน่นอนน้ำหนัก
อืม ฮะ
ผอมซูบ
ลดมาแต่เห็นแล้วก็มันก็ป่วย
อือฮึ
โทรม
ป่วย
อืมป่วย
อ่าสุขภาพไม่ดี
อ่า
โทรม เนี่ยอาจารย์คะหัวข้อที่อาจารย์อบรมก็คือกบจำศีลคืออะไรมีประโยชน์อย่างไร
อืม
ชู่เปี้ยนนะคะ
สู้เบี้ยงเลยของอุจจาระอุจจาระติดไว้ที่ลำไส้หลายๆปีอ่ะ
ชู่เปี้ยนคืออะไรคะอาจารย์ อ้า
อ่
อ่า
เหมือนล้างพิษอะ
า
ทุกคนเป็นอย่างนี้นะ
นะ ใช่เป็นหมดเป็น
ฮะ
อ่าอ่า
หมดนะคะแล้วก็มีวิธีการทำน้ำสื่อและหลักการเลือกรับประทานอาหารฝึกชี่กงท่าต่างๆเพื่อลดน้ำหนักแล้วก็ล้างพิษ
ฮะ อืม
โอ้เนาะ
โอ้น่าสนใจกบจำศีลเนี่ย
น่าสนใจ
ฮะ
นี่ไงพิธีขาสนใจใช่ไหมชูเปี้ยนใช่ไหมคะ
ชูเปี้ยน อืม ชู
สู้สู้เบี้ยงเลย
อาจารย์
ชูเปี้ยน
อุจจาระติดไว้ที่ภายในนางนางอ่า
อุจจาระ อืม
เขาเรียกว่ามันมันมันเออมัน
ลำไส้เรายาวนะพี่
อืม
ตกค้างอ่ะ
โอ
ดอกค้าง้ใช่ครับใช่ครับ
ที่คนเขาจะไปทำดีท็อกดีเทิร์กกันนั่นแหละ
เออนั่นแหละพิธี
อ่า
อืม
สนใจก็สมัครไปได้เลยนะคะหรือสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะที่
อ่า
ศูนย์ สอง หก สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง ถึง สอง นะคะหรือ ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด แปด ห้า สาม สาม หนึ่ง ถึง สอง นะคะระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ห้า เมษายนนะคะสอบถามรายละเอียดได้เลยค่ะ
ฮะ
ครับอ่านะฮะโอ้โหตอนนี้เป็นยังไงครับอาจารย์พอจะมองออกได้ไหมฮะว่าเป็นหรือไม่เป็น
<laughs> อันนี้เอาเอาออกมานี่นี่ออกมาง่ายๆนะเราเราใช้ใช้อย่างนี้อ่ะ
ครับ
อ๋อ
อ๋
เอาเอาเอากลับมา
บีบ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 
อบีบี
เรียกเรียกออกมาใช่ไหม
บีบ
อ๋อ
อ่ะ
อ๋อบีบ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 
อ่ะ อ่ะอ่ะ แล้วนี่ทำเองยังทำได้เลย
โอ
อ่ะ
้
อ่า
โอ้โหอ้าย
อ่าแต่แต่ที่นี่ก็มีปัญหา
พี่ทีดูดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เราอ่ะ อ่ามีบางที่นี่ไม่มีบางครั้งก็สีชมพูสีชมพู
เห็นไหม เออ
ครับ
ใช่ไหม
เนี่ย
ครับ
แต่มีบางครั้งก็สีดำๆออกมา
อ๋อ
ว้า
อ่านะคะ เดี๋ยวก็หายไม่เป็นไรไม่เจ็บไม่อะไรทั้งนั้น
แต่แต่ไม่ต้องไม่ต้องกลัวอย่างนี้สามวันสามวันก็เปลี่ยนไปอย่างนี้เปลี่ยนเป็นปกติฮะ
อ๋อ
อ๋อ
ปกติค่ะ เดี๋ยวผิวจะกลับคืนมาปกติ
ฮะ
ครับเอาละฮะสำหรับคุณผู้ชมนะฮะที่อยากจะไปบำบัดนะครับโรคกรดไหลย้อนแบบนี้นะครับก็สามารถไปได้นะครับที่ศูนย์ธรรมชาติบำบัดนะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับผู้อำนวยการศูนย์ธรรมชาติบำบัดอาจารย์
นะคะวันนี้ก็ได้รับความรู้แล้ว อาจารย์อย่าโกรธ จ้ะ
yang เผยเซินครับที่มาแนะนำวิธีดีๆแบบนี้ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
อาจารย์ขอบคุณ ขอบคุณค่ะอาจารย์ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ
อ่า
ช่วงหน้าครับพี่เฟรสครับ
เราจะขาวกระจ่างใสด้วยวิธีอมกลูต้าซีกัน
ด้วย มันขาวยังไงลูกอมลูกอมและขาวเนี่ย
นะคะ อันนี้ไง เดี๋ยวรอฟังจากพี่บอลลี่เลยนะคะ
ทำเป็นการ์ตูนเลยนะ
อ่ะจริงๆ นี่ขาวจริงสักครู่ค่ะ
อ่า ครับ